คุณอา
ไหนแล้ว
คุณอา
อ้าวคนไหนอยู่ไหน
Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอให้คุณสมศักดิ์มีแต่สิ่งดีๆสวยๆปัง
ขอให้ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
หลานน่าจะเต็ม
ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ขอให้ทุก
ขอให้โชคดี
เปิดไฟค่ะ
โชคดีมีแต่ความสุขร่ำรวย
เป่าครับเป่าครับ
เฮ้ยป้าไม่เอา
นู่นไปใส่หน่อย
ไม่เอาไม่เอา
ฉันไม่เล่นฉันไม่เล่น ไปใส่บอมไปใส่บอม
อ้าวนี่เหลือชิ้นเดียวเอง เอ้า
กินไม่ไหวแล้ว
บ้า นี่มันก็กินอร่อยอยู่นะ
ไปรักษามานี่หมดแล้ว
หมดไม่เหลืออะไรแล้ว
ต้องไปหาหมอใหม่แล้วผิวหนัง